สวัสดีครับพี่น้องครับพ้อกันคือเก่านะครับผมคลิปที่สองนี่มาพ้อกับช่องบ่าวชัยศรีสะเกษ channel คือเก่านะครับผมตอนนี้เฮาก็ยังอยู่บ่ทันได้ไปไสยังอยู่ที่ตลาดนัดชมภูบุตรนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดเฮานี่ละนะครับคลิปที่สองนี่มาต่อกันเปิดราคาคือเก่า นะครับเปิดราคาทายแวดล้อมตำหนินะครับถามเบอร์โทรของเจ้าของงัวนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ศึกษาแล้วก็โทรเข้ามาสอบถามต่อรองกันนะครับผม อ้าวผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับที่ถ่ายอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับมือใดมือใดถ่ายหลายคลิปก็เบิ่งหลายคลิปมือใดถ่ายน้อยคลิปก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่งัวหน่อยงัวหลายนะครับพี่น้องเอาคลิปที่สองนี่บ่ให้เสียเวลาไปเปิดราคากันเลยเอามาเบิ่งทั้งพี่แน่วันนี้หวัดดีครับพี่ หวัดดีครับผมงัวพี่เนาะนะครับโอ้คือตัวใหญ่แต่เนาะบัดนี้ตัวนี้บามันลูกผสมตัวนี้สีสีขาวโบดนะครับผมนะครับสีขาวนะครับพี่น้องเอาเบิ่งเอาตัวนี้ได้ลูกจักตัวแล้วพี่
สองค่ะนี่ตัวที่สามอยู่ในท้อง
อ๋อเพิ่นได้ลูกมาสองตัวตัวนี้ตัวที่สองเนาะ นะครับตัวที่สามเพิ่นอยู่ในท้องนี่ตัวอยู่ในท้องผสมตัวได้ไว้ครับพี่
ไอ้อิหยัง
อ่ะผมขอเบิ่งในจังน้อยให้ให้ให้ ให้ลูกค้าทั้งบ้านเพิ่นเบิ่งนำนะครับ อ่าใบเพิ่นมีนะครับตัวนี้ตัวที่สามเนาะพี่เนาะ
ค่ะทับ
อ่าล็อก ล็อกกี้นะครับพี่น้องนี่ ผสมล็อกกี้ไว้นะครับนี่ไอตัวที่สามในท้องนี่เพิ่นผสมไว้เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะครับ อ่าวันวันวันปีผสมนี่วันที่ยี่สิบมิถุนายนหกห้านะครับผม เพิ่นผสมไว้กำหนดคลอดนี่กำหนดคลอดนี่วันที่วันที่หนึ่งเมษายนนะครับเมษาหน้านี่พี่น้องใกล้ใกล้แล้วละนะครับปีหน้าปีใหม่นะครับเมษาก็คลอดแล้วนะครับผม ผสมล็อกกี้นะครับอ่ะพี่ใบรับประกันนี่เก็บไว้ดีๆราคาเป็นหมื่นๆพี่ <laughs> เอามาเบิ่งก่อนพี่น้องเบิ่งแม่มันก่อน นี่นะครับเพิ่นผสมล็อกกี้ไว้นี่ อ่าเดือนมิเดือนเมษานะครับหนึ่งเมษาก็คลอดแล้วนะครับผมตัวใหญ่แห้งตัวนี้ อ่าส่วนสูงนี่น่าสิประมาณร้อยหกสิบบ่พี่หกสิบกว่าพุ่นละเนาะผมสูงร้อยเจ็ดสิบก็เกือบท่วมหัวผม ร้อยหกสิบห้าเนาะโดยประมาณนะครับใหญ่แห้งพี่น้องนี่คันงัวสไตล์นี่คืองัวแม่ใหญ่นะครับนี่แม่ใหญ่แต่ว่าบ่หมันนะครับพี่น้องนะครับตัวนี้มีตำหนิหม่องใดบ่พี่ บ่มีตำหนิเนาะนะครับพี่เพิ่นก็รับประกันตำหนิให้คือกันนะครับ นี่นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งโคนเบิ่งโคนหางพี่น้องเบิ่งโคนหางเบิ่งเครื่องเพศ อ่านะครับเบิ่งเครื่องเพศนะครับตัวนี้นะครับ เอา แม่ใหญ่ๆนะครับผสมล็อกกี้ไว้นี่เบิ่งหน้าตาโลด นี่ นี่เบิ่งหน้าตาพี่น้องตัวใหญ่แห้งนะครับตัวนี้ แข้งขาพี่เพิ่นก็รับประกันให้นะครับนี่เล็บก็ยังงามอยู่นะครับผม ลูกตัวที่สามในท้องนะครับนี่เบิ่งเอาโลด นะครับ ตัวนี้ตัวท้องแล้วบ่พี่ อ่าคันผู้ใดบ่มั่นใจเฮาก็ตรวจได้เนาะนะครับคันผู้ใดอยากได้ผู้ใดบ่มั่นใจนี่มาตรวจท้องได้นะครับตัวใหญ่ๆนี่นะครับผม อ้าว พี่ขายแม่ลูกแล้วเป็นบ่ อ๋อแยกแยกแยกกันบ่นะครับเอาแม่แม่ท้องนี่พี่ขายจักบาทครับเปิดราคาจักบาท แปดสิบห้า อ่ะพี่เพิ่นเปิดราคาไว้แปดหมื่นห้าพันนะครับแปดหมื่นห้ารับประกันตำหนินะครับรับประกันท้องอยู่นะครับเพราะว่าท้องอ่ามีใบมีหลอดผสมเรียบร้อยนะครับคลอดเดือนเมษานะครับแปดหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้นะสไตล์ใหญ่ๆผู้ใดสนใจนะพี่น้องเด้อสไตล์แม่ใหญ่ๆเลยนี่นะครับเอาไปก็บ่ขาดทุนดอกลูกออกมานี่ก็นะครับได้กำไรนะครับมาเบิ่งลูกเพิ่นตัวที่สองแน่บัดนี้นี่นี่นี่ตัวนี้แห้ง หนังหนาแข้งขาใหญ่พี่น้องคือกันกับแม่นี่แหละนะครับสไตล์สไตล์สิโตสิใหญ่ไปนาคือกันนะครับผมนี่ส่วนสูงก็ว่างประมาณหนึ่งร้อยสามสิบนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบวกนี่แหละ นะครับหนึ่งร้อยสามสิบบวกลบนะครับ เบิ่งแข้งขาพี่น้อง แข้งขาใหญ่ๆหน้าตานี่เบิ่งเอานะครับตัวนี้เป็นลูกของแม่นี่เด้อนะครับ
วันที่วันที่สิบสี่มีนาจังสิครบปี
ตัวนี้ตัวนี้งวดสิเข้าปีแล้วนะครับสิบสี่มีนาเจ้าของเพิ่นแจ้งมานะครับสิครบปีพอดีตัวนี้นะครับเอาเบิ่งก่อนพี่น้อง นี่ มากับแม่เบิ่งโค่นหางโลดเบิ่งทายางนะครับผมตัวนี้หนังหนาแข้งขาใหญ่อีหลีพี่น้องนี่นะครับ เอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่แบบได้คือกันนะครับในอนาคตสบายๆเลยนะครับผมนี่ตัวนี้ ลูกมันพี่เปิดราคาจักบาทพี่
บ่ทันได้ว่าค่ะ
บ่ทันได้ว่าบ่ แต่ว่าให้โทรเขามาสอบถามเอาเนาะนะครับแต่ว่าในใจในใจมีหรือบ่
บ่ทันได้ว่า
บ่ทันได้ว่า <laughs> เอ้าลูกมันนี่พี่น้องลูกมันเพิ่นยังบ่ทันได้เว้าราคาเด้อนะครับยังบ่ทันได้เว้าราคาดอกแต่ว่าผู้ใดผู้ใดสนใจนี่โทรเข้ามาสอบถามพี่เพิ่นได้นะครับโทรเข้ามาสอบถามพี่เพิ่นได้เพราะว่า เราอาจสิยังบ่ทันได้ตีราคาลูกมันไว้แต่ว่าลูกมันนี่งามใหญ่นะครับ สวยคือกันใหญ่นะ เป็นจะเอาไปผสมสายพันธุ์ คักๆไว้นะครับผมนะครับแม่ใหญ่นี่ เอาพี่ ฝากเบอร์โทรนำแน่จักหน่อยบัดนี้
ค่ะไอ ศูนย์แปดสี่ ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สามสามสาม
สามสามสาม
แปดหนึ่งหนึ่งสี่
แปดหนึ่งหนึ่งสี่
ค่ะ
พี่หยังครับพี่
อ่าพี่พรสวรรค์แวงวันค่ะ
พรสวรรค์
ค่ะ
นะครับมาจากไสครับพี่
มาจากอันอำเภอโพนทองค่ะ
โพนทองร้อยเอ็ดเท่านี้เนาะเอาโอเคขอบคุณหลายๆครับพี่ผู้ใดสนใจได้องัวเพิ่นก็โทรเข้ามาสอบถามเพิ่นได้ตามเบอร์โทรเพิ่นให้ไว้เมื่อกี้นะครับ เอาไปต่อตัวต่อไปบัดนี้นะครับตัวต่อไปไปเบิ่งกัน เอาไปต่ออีกพี่น้อง สวัสดีครับผม ได้มาจากโตมานี่ครับ
งัวหลายตัวเลยครับทางใน
อยู่ทางในบ่เอาทายตัวทางนอกนี่ก่อน ตัวนี้ลูกของตัวไหนเนาะ
โอ้โหเลยครับว่าผมซื้อ
อ๋อซื้ออยู่นี่บ่เอามาเบิ่งมาเบิ่งตัวนี้พี่น้องนี่สีน้ำตาลแดงคือกันนี่หูกระทบนะครับนี่หูกระทบเพิ่นเฮ็ดเขามาเรียบร้อยแล้วนะนี่ นะครับ หูกระทบสวยๆไว้ประมาณประมาณอ่าห้าเดือนหกเดือนบ่โดยประมาณเนาะประมาณห้าหกเดือนนี่ล่ะนี่พี่น้อง นี่นะครับหูยาวๆพี่น้อง นะครับ ถึงบาซินบ่บุนี่ตัวนี้ บ่แน่ใจนะครับเอาเบิ่งเอาพี่น้องหูยาวๆกลางๆใหญ่ๆอ่าเครื่องบดครบเครื่องคือกันสีน้ำตาลแดงนะครับส่วนสูงวางประมาณ อ่าร้อยยี่สิบห้า ถึงบ่ โดยประมาณเนาะ นะครับพี่น้องเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอานี่เป็นย่างให้เบิ่งเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เปิดราคาจักบาทครับผม
สามหมื่นเจ็ดพัน
เท่าไหร่ก่อน
สามหมื่นเจ็ดพัน
ตัวนี้เปิดราคาไว้สามหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับสามหมื่นเจ็ดพันบาทต่อรองได้นะครับประมาณ ห้าเดือนหกเดือนนี่ละนะครับแม่สาวน้อยนะครับผม ตำหนิรับประกันนะครับผม เอา ฝากเบอร์โทรนำเลยครับบัดนี้
ผมจำเบอร์บ่ได้ครับ
จำเบอร์ได้บ่
บ่ครับ ผมเปลี่ยนซิมใหม่ไว้
อ๋อเปลี่ยนซิมใหม่แม่นบ่อ่าบ่เป็นหยังครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งตัวใหม่ครับพี่น้อง
เอาสำหรับเจ้าของรถทะเบียนบล สี่ห้าสี่หนึ่งกาฬสินธุ์ เจ้าของรถทะเบียนสี่ห้าสี่หนึ่งกาฬสินธุ์
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับขายแล้วบ่เนาะขายแล้วบ่
บอครับ
อ่ะมาผมทายผมทายในเด้อ เอามาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องนี่ตัวนี้ก็ เพิ่นจูงอยู่สองตัวนี่นะครับผมตัวนี้แม่สาวเนาะพี่เนาะ
ผสมมาแล้วครับผสมแต่สี่เดือนกว่า
ผสมตัวใดไว้ครับพี่
ได้รับครับ
นะผมผมเอ่อทายหลอดเพิ่นเอ้ยทายใบให้เบิ่งได้จังหน่อย
ตัวนี้อ่ะใช่อเมริกา
อ๋อ เบิ่งใบเพิ่นพี่น้องนี่ใบใบผสมเพิ่นนี่มีสองใบบักใหญ่นะครับนี่ผสมทั้งสองตัวแล้วนะครับ ตัวนี้เพิ่นผสมเดอะล็อกไว้นี่นะครับ ตัวนี้นะครับเดอะล็อกเป็นงัวแม่สาวทองแรกเนาะพี่เนาะผสมครั้งแรกนะครับผสมเดอะล็อกไว้ตั้งแต่วันที่เดี๋ยวเบิ่งก่อน ผสมไว้ตั้งแต่วันที่แปดสิงหานะครับหกหานะครับกำหนดคลอดในวันที่สิบห้าพฤษภาหกหกนะครับพี่น้อง นี่ใบหลอดเพิ่นครบนะครับตัวนี้นะครับ อ่าแม่สาวนะครับผสมครั้งแรกนะครับส่วนสูงวางประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับโดยประมาณนะครับพี่น้องสี่สิบบวกลบแข้งขาดี อ่าตำหนิส่วนอื่นมีบ่พี่ อ่าตำหนิส่วนอื่นก็บ่มีนะครับผมเขาบ่ได้เฮ็ดนะครับธรรมชาตินะครับพี่น้องเขาธรรมชาตินะครับแต่ว่าเบิ่งโคนหางกับพัวหางมันเด้อพี่น้องนี่ยาวแห้งนะครับ นี่เครื่องเพชรดำนะครับนี่เบิ่งลำแข้งลำขาหลังมันนำเบิ่งพัวหางมันนำพัวหางยาวเกือบจดพื้นนะครับ นี่ อ้าวเพิ่นรับประกันตำหนิให้เด้อผสมเดือดล็อกไว้นะครับพี่น้องมีใบมีหลอดครบนะครับผมสีน้ำตาลแดงคือกันนะครับผมเปิดราคาจักบาทครับพี่ตัวแรกนี่ ตัวนี้เปิดไว้ราคาบ่แพงนะพี่น้องนี่สี่หมื่นห้าพันบาทนะครับ สี่หมื่นห้าพันบาทต่อรองได้อีกต่างหากผสมเดือดล็อกไว้แล้วนะครับพี่น้องนะครับใบหลอดรับประกันนะครับผม เอาพี่เอาใบใบเดือดล็อกไว้ก่อนอ่ามาตัวต่อไปบัดนี้ ตัวนี้เพิ่นผสมอเมริกาไว้นี่ อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้านี่ตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ก็ท้องแรกคือกันบ่พี่
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นงัวท้องแรกคือกันนะครับผมเพิ่นผสมครั้งแรกคือกันนี่เบิ่งหน้าตาก็พี่น้องหน้าตาแข้งขานะครับแข้งขาหน้า นะครับสวยงามตัวนี้มีตำหนิบ่พี่
บ่มีครับ
ตำหนิก็รับประกันเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับนี่พี่น้องใบผสมเพิ่น
สูงกว่าประมาณร้อยสี่สิบเจ็ดจุดละครับ
อ่าส่วนสูงประมาณเท่าไหร่พี่ ร้อยสี่สิบเจ็ดมันบ่อ่าประมาณ
เจ็ดบวกลบ
ร้อยสี่สิบเจ็ดบวกลบนะครับพี่น้องร้อยไปถึงร้อยห้าสิบนะครับ อ้าวแข้งขาทุกอย่างรับประกันตำหนินะครับทุกอย่างรับประกันให้เบิดนะครับผมผสมอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าไว้นี่เอาเบิ่งก่อนเพิ่นผสมไว้วันที่เท่าไหร่ ผสมไว้ตั้งแต่วันที่ห้าตุลานะครับหกห้านะครับ อ่ากำหนดคลอดนี่ยี่สิบกรกฎาคมหกหก
ผสมไว้
ตัวใดก็พี่
ได้
สองเดือนแน่ๆนี่แหละครับแม่นเนาะ
ตุลาบ่
ครับ
อ่านี่หาตุลาเนาะผสมเนาะ
ครับครับ
นะครับหกห้ากำหนดคลอดอ่ายี่สิบกรกฎาคมหกหกนะครับเอาตัวนี้เอาพี่เก็บใบไว้ก่อนใบนี่สำคัญเด้ออย่าให้เสีย <laughs> ราคาขึ้นอยู่กับใบน้ำ นี่นะครับผมผสม อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้านี่พี่น้องเบิ้งเด้อตัวนี้นะครับผม นะครับ ตัวนี้พี่เปิดจักบาทพี่ ตัวนี้เปิดราคาไว้ห้าหมื่นเจ็ดนะครับพี่น้องห้าห้าหมื่นเจ็ดพันต่อรองได้เนาะ นะครับผสมผสมอเมริกาเจ็ดเก้าพี่น้องนี่ตัวนี้เด้อเบิ้ง เบิ้งโค่นหางพี่น้องนี่เบิ้งโค่นหางเบิ้งหางมันออกเบิ้งพัวหางนะครับแข้งขาตัวนี้เป็นงัวเมสาวทั้งสองนะครับเมสาวท้องแรก อ่าผสมครั้งแรกนะครับนี่
ไม่ตรวจครับ
นะครับแต่ว่ายังไม่ทันได้ตรวจท้องทั้งสองตัวนะครับผม อ่า ตัวนี้ห้าหมื่นเท่าไหร่พี่
หาหมื่นเจ็ดครับ
ห้าหมื่นเจ็ดพันเด้อนะครับห้าหมื่นเจ็ดพันนะครับพี่น้อง นี่ ถือแสงทั้งทั้งหุ่นจังหน่อย ห้าหมื่น เจ็ดพันนะครับ
ไม่ได้เชียว
อ้าวสองสองตัวนี้บ่พี่มื้อนี้
ครับผม
เอาฝากเบอร์โทรน้ำเนี่ยครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
ห้าเจ็ดหนึ่งห้า
ห้าเจ็ดหนึ่งห้าพี่หยังครับพี่
หอยออดมึงสวงครับ
พี่ออดเมืองสวงนะครับในหอยออดเมืองสวงเปิดงัวทองไว้สองตัวนะครับผสมมีใบมีหลอดรับประกันพร้อม นะครับผู้ใดสนใจก็โทรมาหาพี่เพิ่นได้นะครับ ตามเบอร์โทรเพิ่นให้ไว้เอาโอเคขอบคุณหลายๆครับพี่ขอบคุณครับผม
คู่นี้เท่าไหร่ก่อน
<laughs> ตัวนี้เพิ่นขายห้าหมื่นเจ็ด ครับผม เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ อ่า สารวัตรกำนันมื้อนั้นไปถ่ายคลิปให้เพิ่นเป็นจังไดบุบ่ทันได้ถามกันอยู่
ยังยังยังไม่
ยังอยู่บ่ ยังอยู่เป็นบ่
ยังนี่ครับ
เอามาเบิ่งมาเบิ่งเอาจูงมาตั้งพี่ถ่ายให้ถ่ายให้อีกทีนึงนี่นะครับมื้อนี้มาตลาดมาถ่ายอยู่ตลาดเลยมื้อนี้ ตัวนี้แม่แม่ท้องบ่
ผ่านรอบเมื่อวานนี่ครับ
ตัวนี้แม่ท้องผ่านรอบหมู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอา นี่ นี่เจ้าโตเพิ่นมื้อนั้นผมไปถ่ายคลิปอยู่บ้านให้ นะครับตัวนี้แม่ท้องผ่านรอบหมู่บ้านนะครับส่วนสูงของงัวตัวนี้นะครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบวกถึงหนึ่งร้อยสามสิบ นะครับผมตัวนี้ท้องแรกบ่ครับ
ลูกมัน
อ๋ออ๋อเนี่ยลูกมันเด้อลูกมัน ลูกมันสิไปแล้ว ปุ่นลูกมันพี่ละพี่น้อง
แม่นว่าเดี๋ยว
ลูกมันกี่เลนนะครับ ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่ ตัวนี้เปิดราคาไว้สี่หมื่นเจ็ดพันนะครับสี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันบาทงัว เพิ่งผ่านรอบหมู่บ้านนะครับท้องไว้ตัวนี้ผสมตัวใดไว้ครับพี่นี่
พริกแดงครับ
ผสมพริกแดงไว้นะครับมีใบมีหลอดรับประกันนะครับผมนี่ ผสมพริกแดงไว้นะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันนี่เฉพาะ เฉพาะตัวนี้เนาะสี่หมื่นเจ็ดพันเนาะ
นี่ครับลูก
ทั้งลูกมันนี่บ่
เนี่ยครับ
โอ้ทั้งทั้งแม่ทั้งลูกนี่บ่ แม่ลูกสี่สิบเจ็ดนะครับพี่น้องนี่ลูกลูกโตผู้นี่ลูกลูกมันของตัวใดก่อนนี่ลูกมันนี่
ลูกน้ำบานนี่นะครับ
อ๋อลูกผสมบ้านๆเข้ามาเนาะ
แม่นครับ
อ่า แม่ลูกสี่หมื่นเจ็ดพันพี่น้องลูกมันสีน้ำตาลแดงพุ่นไปไปไปเด้อเพิ่นไปเด้อเพิ่นอยู่พุ่นละ ขี่ดื้อขี่เลนนึกว่าตัวนี้นะครับนี่งัวลูกมันตัวนี้นะครับผม งัวตัวผู้นะครับเพิ่นผสมโค้มโตมาอยู่บ้านนี่แหละลูกมันแต่ว่าตัวอยู่ในท้องเพิ่นผ่านรอบแล้วนี่เพิ่นผสมพริกแดงมานะครับผม เอานี่พี่น้องย่างไปแล้ว นี่นะครับนี่แม่มัน ทั้งสองตัวนี่สี่หมื่นเจ็ดนะครับสี่หมื่นเจ็ดพันบาท มื้อนี้เอามาชุดเดียวนี่บ่
แม่นครับแม่น
เอาผู้ใดสนใจโทรมาเบอร์ใดครับผม
ศูนย์แปดเก้าครับ
ศูนย์แปดเก้า
ห้าเจ็ดห้าครับ
ห้าเจ็ดห้า
ศูนย์สี่ห้าหกครับ
ศูนย์สี่ห้าหก
ไม่ได้เป็นหยังหรอก
อ่า นายห้อย
ครับอ้อยครับอ้อยครับ
พี่พี่อ๋อยเนาะนะครับเอาพี่น้องนี่นี่นี่ลูกมันเด้อนะครับผู้ใดสนใจสี่หมื่นเจ็ดพันบาทต่อรองได้อีกต่างหากนะครับแม่กับลูกนี่นะครับผม โอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับอ่ะเดี๋ยวไปต่อกันอีกครับพี่น้อง ไปต่อกันอีก คนมาหาซื้อก็หลายอยู่นะครับมื้อนี้ <laughs> เป็นยังไงพี่ เป็นน่าสนใจบ่นี่ <laughs> เพิ่นกำลังเวียนอยู่ เออเพิ่นกำลังเร่งเพิ่นกำลังเวียนอยู่นะครับ นายห้อยเพิ่นก็มาหาซื้อคือกัน อ่าหวัดดีครับผมหวัดดีครับมาทายของเพิ่นจักหน่อยในบ่นี้นะครับ มาเบิ่งมาเบิ่งงัวตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้โลนธรรมชาติบ่ครับพี่
นี่เป็นเห็ดเขาครับ
อ๋อเฮ็ดเขาเนาะ
แตงเขาตะหน่อย
เพิ่นแต่งเขาแต่น้อยนะครับตัวนี้ตัวนี้แม่ไอ้ท้องบ่
พ่อครับแม่สาวหน่อย
แม่สาว ตัวนี้ถึงสองปีบ่พี่
ฮะ
ประมาณสองปีบ่
ครับประมาณสองปี
เอามาเบิ่งงัวแม่สาวตัวนี้เด้อพี่เด้อประมาณสองปีนะครับส่วนสูงวางประมาณร้อยสี่สิบบวกลบนะครับผม อ่าตำหนิมีบ่พี่ตัวนี้
มีตำหนิน้อยหนึ่งครับ
มองได้ครับ
น้อยหนึ่ง
อ๋อตำหนิตำหนินมติงบ่
ครับ
อ่านมติงหนึ่งบ่มีปัญหาดอกมันให้ให้น้ำให้น้ำนมได้คือกันนะครับผมมีนมติงหนึ่งเพิ่นว่าเจ้าของเพิ่นบอกมา นี่เบิ่ง
มีอย่างนั้น
รูปรูปค่ำๆหางสั้นซีรีเลยพี่น้องนี่นะครับ
งามครับ
ตัวนี้เครื่องดำเด้อพี่น้องเด้อนะครับเครื่องดำนะครับ นี่นี่เบิ่งเอาเบิ่งเอานะครับ นี่แข้งขาหลังมันแข้งขาหน้าขาหลังไทยเบิ่งให้เบิดพี่น้อง ไทยลำแข้งลำขามันให้เบิ่งน้ำ อ่าไทยนี่นี่ผิวมันพี่น้องนะครับตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่พี่
ราคาสี่สิบเจ็ดครับสี่หมื่นเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทต่อรองได้เนาะนะครับนี่นายห้อยเพิ่นมาล้อมกันหลายนี่พี่น้องเอ้ยนะครับ อ่าเบิ่งบรรยากาศไปนำเด้อนะครับตัวนี้ราคาสี่สิบเจ็ดนะครับสี่หมื่นเจ็ดเป็นงัวแม่สาวนะครับผู้ใดถือใจ ก็เบิ่งเอานะครับต่อรองกันเอาต่อรองได้นะครับ ดอกบ่พ่อ เอาต้องถามในห้อยใหญ่ๆดอกบ่หางมัน ฮะ ต้องถามในห้อยใหญ่ๆเพิ่นนะครับผม <laughs> อ่ะตัวนี้เพิ่น หัวบ่ด่างหางบ่ดอกนะครับผมเปิดราคาสี่สิบเจ็ดไว้ผู้ใดสนใจโทรมาเบอร์ใดพี่
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
ห้าหกศูนย์
ห้าหกศูนย์
ห้าสี่ห้าเก้าครับ
ห้าสี่ห้าเก้าพี่หยังครับพี่
อีทุ่นครับ
พี่ทูนเนาะมาจากไสครับผม
จากศรีสมเด็จครับ
สีสมเด็จเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจสี่หมื่นเจ็ดนี่โทรมาหาพี่ทูนได้นะครับตามเบอร์โทรเพิ่นให้ไว้เมื่อกี้นะครับผม นี่เบิ่งในห้อยเพิ่นวนกันอยู่นี่ เพิ่นซ่อมกันอยู่เพิ่นวนกันอยู่เด้อพี่น้องเบิ่งเอานะครับบรรยากาศการซื้อการขายเพิ่นก็เช็คงัวเป็นธรรมดานะครับ เช็คขาเช็คหางเช็คทุกอย่าง จะก้มไรเด้อพ่อมันท้องเอาได้
เขาว่าบ่ทันสร้างนี่เจ้าของเขา
อ่า
มันคือเป็นจังซั่นกันพวกนมมันก็ซื้อมาเมื่อวานนี่เนาะ
อืม
เขาก็ว่าบ่เขาก็บ่ซั่น ซื้อ
แต่นมมันนมมันตึงๆอยู่เลยนะพ่อเนาะเป็นแต่เป็นแต่ท้องได้กันไหม
แต่ว่าแตะเก่ามันมาลูกหรอกวัวโต
นะครับ อ่ะ
แต่วัวน้อยมาใกล้กับแพง
นี่นี่นี่เพิ่นว่าบ่ทันเสื่องพี่น้องแต่ว่า แต่ว่าแต่ว่านมมันตึงๆนะครับนี่นมมันตึงๆอยู่นะครับอ่า บางคนเพิ่นก็สงสัยว่าสิเป็นท้องสิหยังนี่ล่ะ นะครับ
มันเป็นจูบ
เอาเบิ่งกันไปพี่น้อง ไปเบิ่งโตต่อไปกันอีกนะครับ
ขายได้นี่ละ
เอาสวัสดีครับผม
เอากำลังเบิ่งอยู่
เอากำลังเบิ่งกำลังซ้อมเนาะ
กำลังซ่อมอยู่
สวัสดีครับพ่อนี่มาเบิ่งตัวนี้
เออหวัดดีครับหวัดดีหวัดดี
ตัวนี้สวดทรงงามๆนี่เป็นลูกของตัวใดพ่อนี่
งามงาม ลูกบ่ยังเรียบมันเขาเอาใบไปหาใบมาให้อยู่
เขาไปหาใบยืนบ่
เออ
เพิ่งซื้อเมื่อกี้นี่เลย
ชื่อเดี๋ยวนี้แล้ว
เอาสดสดฮ้อนๆพี่น้องนี่นะครับ นี่นี่ท่ายืนสวยๆนะครับยืนเที่ยงที่รีเลยนะครับงัววางประมาณอ่าห้าเดือนหกเดือนนี่ละนะครับนี่เบิ่งโค่นหางใหญ่ๆพี่น้อง
ยืนเชียงที่นี่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาหางไง
นะครับเงาหางใหญ่ นะครับ สวยๆเลย นะครับส่วนสูงวางประมาณร้อยยี่สิบห้าป่ะพ่อ
ว่านี่ละ
ประมาณเนาะประมาณร้อยยี่สิบห้านะครับผมตัวนี้นะครับ
มันสิไงดอกว่ามัน
แม่มันใหญ่อยู่เพิ่นว่าเพิ่นซื้อมานี่นะครับเปิดราคาเท่าไหร่พ่อตอนนี้
สามห้า
สามสิบห้าเนาะ เปิดราคาพี่น้องนี่สามหมื่นห้าพันบาทนะครับสามหมื่นห้าพันบาทต่อรองลงได้อีกนะครับนี่นะครับต่อรองได้นะครับสไตล์ หนังหนาแข้งขาใหญ่พี่น้องนี่สีใหญ่ไปหนาอยู่หัวแม่สาวหน่อยตัวนี้นะครับสามหมื่นห้าพันบาทนะครับผู้ใดสนใจเอาพ่อฝากเบอร์โทรแน่บัดนี้
เบอร์โทรน้องวันนั่นล่ะเบอร์โทรวันนั่นล่ะ
เออเบอร์โทรในหอยวันนั่นบ่
เออเออห้อยวันน่ะจับมา
อ่าของพ่อมีบ่บัดนี้
ของความบ่มี
ของพ่อบ่มีเนาะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับนี่มาเบิ่งงัวแม่ลูกของพี่เพิ่นเด้อนี่นะครับผมตัวนี้ อ่าแม่มันนี่สีเหลืองข้าวเปลือกนะครับส่วนสูงวางประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกลบนะครับตัวนี้แข้งขาดีบ่ครับทั้งแม่ทั้งลูก
ว่าทั้งเจ็ดหมื่น
ครับผม เอาแข้งขาดีป่ะพี่
ผมจะมันค่อย
ทั้งแม่ลูกแข้งขาดีป่ะ
จะดีอยู่ที่หลัง
อ่ารับประกันคือกันนะครับแข้งขารับประกันอยู่นะครับ มีแต่เล็บเงื้องเนาะ นะครับเล็บเงื้องบ่ทันได้แต่งนะครับนี่แต่งเล็บได้อยู่ดอกนะครับ นี่เบื้องหน้ามันโหลดหน้าตาแม่ลูกนะครับตัวนี้ลูกยักษ์โตแล้วพี่
ลูกตัวเดียว
ลูกตัวเดียว
ตัวสองแค่ท้อง
ตัวสองค่าท้องตัวสองนี่ผสมไว้บ่
ผสมแล้ว
ผสมตัวใดไว้พี่
โอ้บักอย่างนอนไม่ได้เอาใบมันมานำมันมันมีอยู่
บ่บ่ได้เอาใบมาแต่ว่าผสมแล้วแม่นบ่
มันลืมใบมันนี่ละ
ใบใบมันมีอยู่บ้านแม่นบ่
นี่สิเอามาให้อยู่
อ๋อใบมันเพิ่นสิไปเอามาให้อยู่นะครับ
มันเอาเส้นตั้งเดือนตุลา
นะครับเซิ่งตั้งแต่เดือนตุลาเนาะนะครับเพิ่นว่ายังบ่มีใบพี่น้องเซิ่งตั้งแต่เดือนตุลาพุ่นละนะครับตัวนี้ท้อง อ่าท้องแล้วนะครับนี่มาเบิ่งลูกเพิ่นเด้อ นะครับมาเบิ่งลูกมันนี่ ลูกมัน สีน้ำตาลแดงคือกันนะครับส่วนเอ่อส่วนสูงวางประมาณหนึ่งร้อยสิบห้านี่แหละครับพี่น้องงัวประมาณห้าเดือนนะครับงัวประมาณห้าเดือนหกเดือน สำหรับลูกมันเด้อนะครับ โคมนี่พี่เปิดไลฟ์ไปไหนพี่ เจ็ดหมื่น
สิลดแน่อยู่
เจ็ดหมื่นเท่าไหร่ก่อน
เจ็ดหมื่นซื่อๆนี่ล่ะ
ว่าเปิดไว้ราคาเจ็ดหมื่นนะครับ เอาพี่น้องนี่ ราคาเจ็ดหมื่นบาทเด้อทั้งแม่ทั้งลูกนะครับโตในท้องเพิ่นว่ามีใบผสมอยู่ดอกแต่ว่าเพิ่น
นี่นี่ใบ
ลืมเอามาเพิ่นว่าสิสิเอามาให้ก็ได้ครับนะครับท่านผู้ใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามเพิ่นเด้องัวโคมนี่เจ็ดหมื่นบาทนี่นะครับพี่น้องลูกทั้งแม่ทั้งลูก ซื้อสองได้สามนะครับ
ซื้อสองให้สาม
ผู้ใดสนใจโทรมาเบอร์ใดพี่บัดนี้
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์ศูนย์ห้า
ศูนย์ศูนย์ห้า
ไอ้หนึ่งเก้าศูนย์สาม
หนึ่งเก้าศูนย์สามพี่หยังครับพี่
พันพันมัน
พี่ท่านเนาะ
แม่น
นะครับเอาโอเคขอบคุณหลายๆครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะมาเบิ่งโตต่อไปอีกนะครับ นี่ถ้ายืนสวยๆหวัดดีครับพี่ หวัดดีครับผมนี่มาเบิ่งงัวโตใหญ่ๆตัวนี้งัวท้องบ่ครับพี่
แม่นแม่น
ตัวนี้ท้องตัวใดไว้ครับพี่
ก็มาเคเอฟสามหนึ่ง
ท้อง เค เอฟ สามหนึ่งไว้ตัวนี้มีใบรับประกันอยู่เนาะ
แม่นแม่น
มีใบเกิดโอ้ยมีใบมีใบผสมนะครับพี่น้องรับประกันนะครับ ตัวนี้ได้ลูกจักตัวแล้วครับพี่ อ่างัวผ่านการมีลูกมาตัวหนึ่งนะครับพี่น้องส่วนสูงวางประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกลบกุละ นะครับแข้งขาดีบ่ครับ
ดีประกัน
ประกันตำหนิทุกอย่างเลยเนาะนะครับประกันตำหนิและประกันตำหนินะครับตัวนี้นะครับผมเป็นลูกลูกโตที่สองในท้องนะครับได้จักเดือนแล้วพี่ผสมไว้
สี่เดือนกว่าแล้ว
ได้สี่เดือนกว่านะครับ เค เอฟ สามหนึ่งเนาะ
แม่น
ผสม เค เอฟ สามหนึ่งไว้ได้สี่เดือนนะครับงวดตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
เจ็ดสิบห้า
เปิดราคางวดทองไว้เจ็ดหมื่นห้าพันบาทนี่เบิ้งพี่น้อง โตใหญ่ๆสันใหญ่ๆนี่นะครับผมหนังหนาแข้งขาใหญ่นี่นะครับท้องใหญ่แล้วล่ะ นะครับรับประกันตำหนิทุกอย่างนี่เบิ้งทายางเด้อนะครับ เป็นจูงยางให้เบิ้งพร้อมนี่ยางวนเจ้าของอยู่นี่ละนะครับ เอา ท้องมีใบรับประกันสไตล์ใหญ่ๆเลยพี่น้องนี่ผู้ใดหาอยู่เด้อสีน้ำตาลแดงเข้มเลยนมซีบ่ครับ
แม่นแม่น
อ่านมกับนมซีนะครับ เจ็ดสิบห้าบ่เจ็ดหมื่นห้าพันบาท ตัวนี้แม่นบ่คนละเจ้าของบ่
ตัวนั้นก็แม่นตัวนั้นแม่สาวนั่น
อ๋อแม่สาวคือกันบ่ เอา
ตัวนั้นผสมเพื่อคือกันแต่ว่าบ่คันผ่าน
อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งมาเบิ่งตัวนี้ต่อบัดนี้เนาะ มาเบิ่งตัวนี้นะครับนี่เพิ่นเจ้าของเดียวกันนี่ละเป็นงัวแม่สาวนะครับแม่สาวใหญ่ๆเลยผสมยังเอ่อยังบ่ทันผ่านรอบ
แม่นแม่นมันก็ผสม
ผสม ผสมมือใดไว้พี่
ได้สองสามมื้อนี่แหละนี่
อ๋อเพิ่งผสมไปได้สองสามมือเนาะเท่ากับตีเป็นเป็นท้องว่างนั่นละนะครับตัวนี้
แถวแถวบ่กันเพียงพร้อม
ตัวนี้แขวบ่ทันเพียงเพิ่นว่าส่วนสูงวางประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกถึง
ร้อยห้าสิบกว่าเด้
ร้อยห้าสิบบ่พี่
แม่น
อ่ะสิกาผีกาถึก <laughs> ถามเจ้าของงัวเพิ่นเอาตัวนี้สูงประมาณร้อยห้าสิบนะครับพี่น้องนี่ห้าสิบบวกพุ่นละนะครับ หนังหนาแข้งขาใหญ่คือกันตัวนี้นะครับผมนี่สไตล์หูกระทบนะครับแม่สาวสวยๆเลยเพิ่นผสมไว้พี่น้องเดี๋ยวรอรุ่นเอานะครับรอผ่านรอบก่อนนะครับตัวนี้แข้งขารับประกันตำหนิคือกันเนาะพี่เนาะ
แม่นแม่น
รับประกันตำหนิทุกอย่างคือกันเอาทายทายโค่นหางให้เบิ้งนะครับเบิ้งโค่นหางเบิ้งเบิ้งเครื่องเพศมันนะครับผมนี่นี่นี่ลำแข้งลำขายาวลวงสวง นะครับ เบิ้งทั้งพี่น้ำนะครับพี่น้อง นี่ทายฉากออกมาไกลๆให้เบิ้งแน่เพราะว่าโตมันใหญ่นะครับโตใหญ่อีหลี อ่าทั้งใหญ่ทั้งงามพี่น้องตัวนี้ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับพี่ ตัวนี้เปิดราคาไว้หกหมื่นห้าพันนะครับพี่น้อง หกหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้นะครับต่อรองเข้ามาได้เพิ่นเปิดราคาอ่าไว้สองชุดสองโตนะครับทั้งคุณน้ำนะครับที่พี่จูงอยู่พุ่นเป็นงัวทองนะครับพี่น้องตัวนี้ก็ผสมไว้แล้วแต่ว่ายังบ่ทันผ่านรอบรอรุ่นเอานะครับผมเปิดไว้สองชุดนะครับ เอามีตัวงามผู้ใดสนใจนี่ฝากเบอร์โทรจักหน่อยนะครับพี่
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามสี่หนึ่ง
สามสี่หนึ่ง
หนึ่งเจ็ดสองสี่
หนึ่งเจ็ดสองสี่ พี่หยังครับพี่
บัน
พี่ปันเนาะมาจากไสครับนี่
ยโส
พี่ปันมาจากยโสธรนะครับผมเปิดราคาง่วงงามๆง่วทองงามๆไว้นี่สองโตนะครับมีใบรับประกันเรียบร้อยผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเพิ่นได้ต่อรองได้นะครับ โอเคขอบคุณหลายๆครับพี่ ขอบคุณครับ เอา ช่องบ่าวชัยศรีสะเกษ Channel นะครับช่วงที่สองนี่ก็ฝากให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมราคาตัวใดถูกใจหรือว่าอ่าอยากต่อรองตัวใดก็โทรเข้ามาสอบถามเพิ่นได้นะครับตามราคาที่เพิ่นกำหนดไว้แล้วก็ อ่าต่อรองกันเอานะครับพี่น้องใบรับประกันจังใดก็ถามหากันเบิ่งนะครับอ่าตำหนิแวดล้อมทุกอย่างก็สอบถามเจ้าของงัวเพิ่นอีกทีนึงนะครับเพื่อความแน่ใจนะครับจังสิบ่ได้ผิดพลาดนะครับพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้คลิปที่สองนี่ขอบคุณหลายๆนะครับผมขอบคุณครับผม